วันเกิดเอ็มมอบเงินให้พ่อหม่ำปลื้มใจแม่ไม่อยากรับเลย อยากได้อะไรอีกมีครบแล้ว ขอให้เอ็มได้คืนเป็นพันเท่าวันเกิดเอ็มมอบเงินให้พ่อหม่ำปลื้มใจมากแม่ไม่อยากรับเลย เดือนที่แล้วเพิ่งให้ไปก้อนใหญ่ ถามตัวเองอยากได้อะไรอีกมีครบพร้อมสมบูรณ์แล้ว วันดีๆของชีวิตเอ็มบุษราคำลูกสาวหม่ำจกมกโพสต์คลิปขณะนำเงินไปมอบให้พ่อแม่ พร้อมแคปชั่นว่า อีกไม่กี่วันก็วันเกิดครบ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว จุด พระในบ้านคือพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดูสีหน้าตาหม่ำสิดีใจปลื้มใจมาก บางทีมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน มันคือคุณค่าทางใจมากกว่า ส่วนยายมดก็ไม่อยากรับเพราะเดือนที่แล้วเพิ่งให้ไปก้อนใหญ่แล้ว โดยในคลิปตลกดังยิ้มแป้นรีบรับเงินไว้เลย ยิ้มปลื้มใจรีบนับเงินทันทีมดภรรยาหม่ำ ถามต้องเอาด้วยเหรอรอบที่แล้วก็ให้แล้วตอนไปมาเก๊า สุดท้ายรับเงินลูกไว้พร้อมอวยพรวันเกิดลูกสาวให้ร่ำรวยดูแลพระในบ้านขอให้เจริญทั้งครอบครัว พร้อมทั้งกอดและหอมลูกสาวด้านเอ็มถึงกับลั่นว่าเอ็มขอให้เอ็มได้คืนเป็นพันพันเท่า ให้พ่อแม่เท่าไหร่ได้คืนเป็นพันพันเท่า แฟนๆคอมเมนต์ปลื้มใจไปด้วยอาทิดูสายตาตาหม่ำสิท่านปลื้มมากๆส่วนคุณยาย สายตาคือแบบว่าดีใจแต่ไม่อยากได้อะไรจากลูกแล้ว เกรงใจลูก น่ารักอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ ชอบบ้านนี้มากค่ะ น่ารักทุกคนเป็นต้น โดยวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบหก เอ็มยังโพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวใหญ่ พร้อมบอกด้วยว่าถามตัวเองบ่อยครั้ง ว่าวันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเพราะที่มีอยู่มันก็ครบพร้อม สมบูรณ์แล้ว